เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยเล่นไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่ นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจ รักลา โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะเอ๋ย ใหญ่ละมา ถึงเธอรำไป เมื่อดวงใจไม่รัก มองแต่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิง นามอิง นิ รันดร์ โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะเอ่ย ยายละเมอ ถึงเธอรำไป เมื่อดวงใจไม่รัก มอบแต่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงอาบน้ำอิง นิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิง อาบน้ำอิง นิรันดร์ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักเธอ เบื่อกับความเปลี่ยนแปลง มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ไปตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ก็รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ ยังมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีเรื่อง รักเธอที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง ในเรื่องที่เธอฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอรู้ใจ จะสิ่งที่ ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง เก่งแต่ที่ไหน ก็แพ้ใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝันยังมีเรื่อง รักเธอที่เคยสหา มานาน วันนี้เป็นไงบ้างกันที่รักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง ตอบมาเลยตามตรง ในเรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอ คือเรื่องจริง
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับพวกเราในช่วงนี้แล้วนะคะกับ Morning Market นะคะ ฟังเพลงสบายๆชิลๆแล้วกันนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารอร่อยๆไปด้วยนะคะ วันนี้ยินดีกับคุณครูป้ายแดงด้วยนะคะ อ่าชื่อ คุณครูเจมส์บอนด์นะคะเจมส์บอนด์โอ้โหชื่อเหมือนเอ่ออะไรนะดาราฮอลลีวูดไหม <laughs> อายินดีกับน้องเจมส์บอนด์ด้วยนะคะ คุณครูป้ายแดงนะคะ ช่วงนี้อยากฟังเพลงอะไรทักทายพวกเราขึ้นมาได้แล้วกันนะคะ
ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยยอมให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียง ใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้ก็เธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้ก็เธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าจะมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้ก็เธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไร ฉันรัก เธอ คนสุดท้ายแล้วกันนะเก่าๆของอัศนีวสันต์นะ สิ่งที่ฉันไม่รู้ สิ่งที่ฉันไม่เคยรู้ ก็หัวใจ ของคน อ่านหนังสือเล่มไหนวนเวียนวกวน แต่ไม่ได้ยังเข้าใจ บอกให้ฉันรับรู้ บอกให้ฉันว่าไม่รัก ไม่ขอเป็น เพื่อนใจ แต่ถ้าฉันได้เห็น แววตาครั้งใด ไม่เหมือนคำที่พูดเลย ใจคนเรา อยากแยกกันไป ไม่เห็นต้องทำไม่ยากเลย อย่างฉันก็ทำ ก็เป็นเหมือนยังเคย บอกเลยที่ใจ ว่ารักเธอ ปากจะแข็งรู้ไหม แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ ได้แต่หวังสักครั้ง คำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน ใจคนเรา อยากแยกกันไป ไม่เห็นต้องทำไม่ยากเลย อย่างฉันก็ทำ ก็เป็นเหมือนยังเคย บอกเลยที่ใจ ว่ารักเธอ ปากที่แข็งรู้ไหม แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ ได้แต่หวังสักครั้ง คำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน อยากได้ ว่ารักกัน อยากได้ยินว่ารักกัน หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ คนที่เป็นอดีต เธอก็ยังไม่ลืม เธอนั้นยังมีใจให้กับเขา ทำฉันทำทุกอย่างให้เธอนั้นลืมเรื่องเก่า แต่มันไม่มีประโยชน์อะไร แล้วเมื่อวันหนึ่ง เขาจะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่า เธอรู้สึกฉันไร แม้ไม่ต้องบอก ก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาของเธอมันบอกอย่างนั้น บอกอย่างนี้ฉันก็รู้ ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอ ให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมรับใจ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ฉันมันแค่ทางไป วันที่ใจเธอเจ็บ เธอก็ดึงฉันมา มันได้ลืมเวลาที่ปวดร้าว ทำเพื่อเธอเท่าไร ก็คงไม่เหมือนคนเก่า เป็นแค่เพียงคนกันเวลา แล้วเมื่อวันหนึ่ง เขาจะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่า เธอรู้สึกฉันไร แม้ ไม่ต้องบอก ก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาของเธอมันบอกอย่างนั้น บอกอย่างนี้ฉันก็รู้ ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องบอกให้จบเกมฉันก็พร้อมที่ยอมตัดใจ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ฉันมันแค่เธอ คนมันรักจริง รักฉันเลยเจ็บใจ ให้เธอนั้นใช้เดินทาง ผ่าน